สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เจ๊อารัม Chanal มา morning กันด้วยเมนูอ่อมไก่บ้านพี่น้องนะคะ ตามสูตร ดี เจ อามารีนะจ๊ะ อามารี Chanal จะรีวิว อันนี้น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่พวกนี้นะจ๊ะ เขาเรียกเครื่องเครามันนะจ๊ะ จะได้แบบหอมๆ เราจะคั่วไก่ก่อนนะคะ โอ้ย นี่ คั่วให้มันหอมๆก่อน จ้า เดี๋ยวพี่น้องหามุมก่อนทำหลังห้องนะคะ แอบทำหลังห้องนะคะ นี่จ้า เดือดเสร็จปุ๊บนะคะ มื้อนี้บ่มีบักเขือเด้อ ก็เลยสิใส่อันดอกผักกาด นี่ไก่บ้านที่เราสับไว้นะคะ ก็สิเยอะจักหน่อย เฮ็ดเพื่อน้องๆลูกๆอยู่หอ ชีวิตเด็กหอพี่น้อง ก็ทำกันไป น่ากินบ่คะ โอ้ย อยากให้ได้กินนำได้หอม หอมเครื่องปรุงมากมาย ส่วนมากเฮ็ดกับข้าวสิใส่เกลือเด้อ ใส่เกลือกะพอประมาณนะคะ ผงนัวนิดนึง แล้วก็จะเป็นฟ้าไทยผงปรุงรส อันนี้ของเขาดีจริงๆ ต้มผัดแกงทอดได้เบิด ไก่เราก็จะเริ่มสุกนะคะ นี่ ไก่แล้ว แล้วก็เราก็จะใส่น้ำปลาร้า บ่ใส่หลายเด้อมันสิเค็ม หยอดใส่เข้าไป น้ำมันก็สินัว นัวขึ้น ปกติการทำอ่อมนะคะ เราก็สิขาดบ่ได้ก็คือ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว นิดหนึ่ง ให้มันเข้มข้น พอหอมนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ไก่สุกก่อนนะคะ เราก็จะเริ่มใส่ผัก เฮ็ดกินเบิดมื้อพี่น้อง ก็เลยหลายนิดนึง อยู่หอบ่ได้ไปไส ย้านโควิด เมนูอ่อมไก่บ้านผสมไก่ตลาดนิดนึงจ้า เดี๋ยวช่วงรอไก่เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ